สวัสดีครับรายการลุงแจ่มออนแอร์มาแล้วครับพบกันวันนี้นะครับวันพฤหัสบดีนะครับที่
ครับ
24 พฤษภาคมครับแล้วก็เป็นวันที่สุดท้ายของใครที่ทำงานกันวันนี้ด้วยเพราะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดแล้วครับลุง
ครับ เหรอครับ
ใช่ฮะ
วันอะไรเอ่ย
วันวิสาขบูชา
อืมเขาต้องไปไหนกัน
ก็ต้องไปทำบุญตักบาตรไปเวียนเทียนกัน
วิสาขบูชา ครับแต่เขาบอกว่ามันมีบางคนเนี่ยที่ไปวัดไปงานวิสาขบูชาแต่ไม่รู้ว่าความหมายคืออะไร
ครับ หลายๆคนมีสิครับแต่ว่าใครที่อยากจะรู้ว่ามันมีความหมายว่ายังไงเนี่ยสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาที่สนามหลวงเขาก็จัดเหมือนกันนะ
มีไหม มีนะ <laughs> ครับ ครับ อืม ครับ
และโดยเฉพาะในปีนี้เองเขาก็โอ้โหมีการให้เราไปสามารถที่จะไปศึกษาเรื่องราวของธรรมะเรื่องราวของพุทธศาสนาใน Facebook เขาบอกว่าตอนนี้เขาก็ใช้เครือข่ายสร้างเหมือนกันเพราะว่าเยาวชนจะได้เข้าถึงได้ง่าย
อืม ครับ อ๋อครับ
ครับ
ครับ เพราะงั้นก่อนอื่นต้องไปนี่ก่อนไหม
กินโออิชิกันก่อนเพราะว่าใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ
หมดแล้วใช่ไหม31 นี้ใช่ไหมอาทิตย์หน้า
วันที่ 31 พฤษภาคมนี้ก็จะหมดเขตแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ส่งบางคนอาจจะเปิดฝาและยังไม่ส่งส่งทีเดียวเลยลุ้นวันเดียวเลยส่งไปหลายๆฝาจะได้
ครับ ส่งไงฮะใส่ไปรษณีย์เหรอ
ก็สามารถที่จะ ส่งไปรษณีย์ต้องตอนสุดท้ายแต่ว่าในช่วงแรกก็คือต้องเปิดฝามาส่งรหัสไปก่อนดีกว่าไปลุ้นเงินล้าน
ทำไง อ๋อครับ เอาเปิดมือถือ
เปิดมือถือครับดอกจัน494นำรหัสใต้ฝา10หลักนะครับแล้วก็
ครับ อืม
กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหรือว่าเครื่องหมายชาร์ปจากนั้นโทรออกครับก็เขาก็จะรับ
อืม ครับ
เลขไว้แล้วก็จะส่งข้อความกลับมาบอกว่าได้รับหมายเลขไว้แล้วแล้วก็จากนั้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปตรวจสอบได้ว่าเราได้หรือไม่ในเว็บไซต์ของ Oishi Drink นะครับ
ครับ
แล้วก็จะได้ทุกวันวันละ
อืม
ตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาช่วงเย็นเป็นรางวัลใหญ่ 1 ล้านบาทครับ
ครับแต่ถ้าไม่เข้าไปตรวจสอบไม่ได้มันก็จะมีคนจากโออิชิที่จะเข้าไปตรวจสอบท่านไปหาถึงบ้านเลย
เขาจะไปหาเรา ไปหาถึงบ้านเลยนะฮะ
มอบทองให้เลยนะครับ
ครับ
ร้านนี้รวยแน่ๆเย็นนี้อืม
ครับก็นะครับร่วมสนุกกันได้ครับวันที่
ครับ ฮะ
31 พฤษภาคมหมดเขตแล้วครับรวมถึงนะครับโออิชิอย่างกล่องก็สามารถร่วมสนุกได้
ใช่ ครับ อืม ครับ
ฮะ
นี่ก็ใกล้เที่ยงแล้ว
ใกล้เที่ยงแล้วครับหิวครับ
หิวข้าว หิวข้าวแล้วใช่ไหม
<laughs> ครับ
วันนี้ผมมีของดีมาให้
มีของดี
ครับเป็นข้าวของคนไทยนี่แหละ
ครับ
แต่ชื่อเขาดีมากเลยเขาบอกกินแล้วอารมณ์ดี
กินแล้วอารมณ์ดี
อืมเชื่อไหม
ก็น่าทางจะอารมณ์ดีมันกินแล้วมันอารมณ์กินแล้วหยุดไม่ได้เลย
อารมณ์ดีสุขภาพดีนะฮะเป็นข้าวพันธุ์ที่คนไทยคิดเองทำเองนะครับมาจากจังหวัดชัยภูมิเลยเป็นของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ครับ
ผู้แปรรูปข้าวเพื่อสุขภาพ
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมได้เห็นในมือเนี่ยนะครับก็จะบอก
เขาเรียกข้าวอะไรนะ
ข้าวลืมผัว
<laughs>
<laughs> ต้องถามว่าทำไมถึงลืมผัว
ฮะ
กินแล้วเขาบอกว่ามันกินแล้วมันหยุดไม่ได้เลยกินจนหมดไงคือไม่เก็บไว้ให้สามีที่บ้านเลย
ครับ ฮะ อ๋อเป็นประเภทนั้นเหรอฮะ
ครับ
อ๋ออ่ะไปดูเป็นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ
ไปพบกับคุณ
ณัฐนรีวงเอี่ยมสิริครับเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้แปรรูปข้าวเพื่อสุขภาพข้าวอารมณ์ดีที่ว่านี้แหละนะครับข้าวลืมผัวครับจากจังหวัดชัยภูมิครับ
อะไรฮะนัทนารี ครับ ครับ อืม
สวัสดีครับคุณณัฐนรีครับ
สวัสดีค่ะคุณวิปุลคุณอิทธิพัฒน์ค่ะ
ครับ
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 ค่ะ
คนติดใจชื่อนี้อะครับ ข้าวลืมผัวเนี่ยฮะมันคืออะไรฮะ
ชื่อนี้ มันมีตำนานมันมีตำนาน
ครับ
มานะคะ
ครับ
ค่ะจริงๆแล้วข้าวเหนียวลืมผัวเนี่ยมีมานานแล้ว
อืม
ตัวนี้นะคะก็คือตำนานเขาเล่าให้ฟังว่า เมียกลับจากไร่จากนามา
ครับ
ให้ข้าวให้ผัวกิน แล้วก็ตกกินคนเดียวหมดถ้าเกิดเป็นภาษาอีสานนะคะลืม
อืม
ครับ
เหลือไว้ให้ผัวกิน
อ่า
ค่ะ
ครับ
นักวิชาการทางกรมการข้าวเขาก็เลยเอาข้าวตัวนี้ค่ะมาทำวิจัย
ครับ
เพื่อที่จะพลิกตำนานข้าวพันธุ์ข้าวโบราณของไทยขึ้นมาเนี่ยค่ะว่า
อืม
อืม
ข้าวตัวข้าวเหนียวลืมผัวเนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการยังไง ก็เลยตั้งชื่อเป็นชื่อโบราณที่เขาเรียกกันเลยอะค่ะว่าชื่อข้าวเหนียวลืมผัว
ครับ อืมครับ
อืม
ค่ะ
ครับแล้วกินแล้วลืมเลยป่ะฮะ
ครับ
อ๋อลืมเหลือไว้ให้ทานด้วยอะค่ะกินเดียวหมด
ลืมเหลือไว้ให้ทาน
เนาะเหรอฮะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นของที่ไหนฮะเป็น
ครับ
อ๋อจริงๆแล้วตัวนี้นะคะข้าวเหนียวลืมผัวเนี่ยจะปลูกในที่ราบสูง
ครับ
ถ้าเป็นภาษาไทยอีสานเขาเรียกว่าข้าวไร่
อืม
ค่ะข้าวไร่ไม่ใช่ข้าวนาดำอะค่ะ
ครับ ครับ
อืม
ค่ะอ๋อแต่ตามตำนานที่พบในอาจารย์ที่ดรเขาทำวิจัยเขาจะพบทางภาคเหนือ
อืม อืมครับ
ค่ะทางภาคอีสานตอนบนหรือที่มีเทือกเขาสูงแบบนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเราเอามาแปรรูปหรือว่าเอามาพันปลูกฟื้นฟูขึ้นมา
ค่ะใช่ค่ะแล้วตัวนี้นะคะข้าวเหนียวลืมผัวเนี่ยจะปลูกในที่ราบสูง
ยังไงครับ ครับ
ถ้าเป็นภาษาไทยอีสานเขาเรียกว่าข้าวไร่
อืม
ค่ะข้าวไร่ไม่ใช่ข้าวนาดำอะค่ะ
ครับ ครับ
อืม
ค่ะอ๋อแต่ตามตำนานที่พบในอาจารย์ที่ดรเขาทำวิจัยเขาจะพบทางภาคเหนือ
อืม อืมครับ
ค่ะทางภาคอีสานตอนบนหรือที่มีเทือกเขาสูงแบบนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเราเอามาแปรรูปหรือว่าเอามาพันปลูกฟื้นฟูขึ้นมา
ค่ะใช่ค่ะ
ยังไงครับ
ก็นัทก็เลยนำข้าวเหนียวลืมผัวเนี่ยค่ะเอามาแปรรูปเป็นข้าวกล้องงอกค่ะ
ครับ
อืมครับ
ที่ให้มีสารกาบ้าสูงและที่สำคัญตัวข้าวเหนียวลืมผัวเนี่ยค่ะเมื่อมาทำเป็นข้าวกล้องงอกแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะหุงเป็นข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวสวยเนี่ยได้ในหม้อหุงข้าวธรรมดาของเราโดยที่ไม่ต้องนึ่ง
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
มันขนาดเป็นข้าวกล้องเนี่ยนะคะไม่ใช่ข้าวที่ขัดสีอะค่ะเขายังมีรสชาติที่หอมนุ่มทานแล้วกรึบๆกินแล้วเพลิน
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีพวกสาร โอเมก้า
อืม
3 6 9สูงแล้วก็จะมีตัวที่มีสารต่อต้านมะเร็งสูงด้วยอะค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
เห็นมีตั้งหลายชนิดเหรอฮะ เป็น
ตัว
มีข้าวหอมนิลข้าวอะไรเยอะแยะไปหมดที่ชื่อนี้ว่ามีกี่ประเภทฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อตัว กลุ่มของ ข้าวอารมณ์ดีนะคะขายข้าวนี่ประมาณ9รายการ9ชนิดนะคะ จะเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองแล้วก็เป็นข้าวพันธุ์ใหม่ๆอย่างเช่นข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ที่มหาลัยเกษตรกำแพงแสนเป็นคนคิดพันธุ์ขึ้นมาค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะก็มีค่ะ
อืม
อืม
หลักๆทางกลุ่มเกษตรกรของทางจังหวัดชัยภูมิเองส่วนใหญ่แล้วจะนิยมปลูกข้าวหอมมะลิ105
ครับ
ค่ะเพราะว่าทางเขตของเราไม่ใช่อยู่ในชลประทาน
อืม
นาได้ปีละครั้ง
อ๋อครับ
ค่ะ
งั้นนั่นก็หมายความว่าแสดงว่ามีคุณสมบัติอดทนกว่าอดทนเรื่องของน้ำน้อยได้ดีกว่าข้าวธรรมดาที่เราทานกันอยู่
ใช่ค่ะแค่
อืม
ครับ
อาศัยแค่หมอกแค่ความชื้นนิดหน่อย ค่ะข้าวก็เป็นข้าวที่ไม่ชอบน้ำอะค่ะ
ปัจ อืม
ค่ะ
อย่างงี้รสชาติในการทานมันจะแตกต่างกับข้าวที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี้ยังไงบ้างครับ
รสชาติของเขาจะหอมหอมเหมือนข้าวก่ำอยู่แล้วอะค่ะจะโดดเด่นในเรื่องของความหอมความนุ่ม
อา อาจ อ๋อ
ทานง่ายเหนียวกรึบๆเหมือนลักษณะเราทานข้าวโพดนะคะจะหนึบๆไม่แข็ง
อ๋อจะมีความกรุบกรุบเข้ามาแตกต่างกับการทานข้าวหอมข้าวหอมมะลิทั่วๆไปก็จะ
ค่ะ
นุ่มแล้วก็หอมแต่ว่านี่คือจะได้รสชาติเป็นกรุบๆขึ้นมา
อืมครับ
ใช่แต่ไม่แข็งนะคะทานง่ายค่ะถ้าเอาไปหุงสามารถที่จะเอาไปหุงผสมกับข้าวสวยที่บ้านได้ข้าวสายพันธุ์อื่นเนี่ยก็สามารถเข้ากันได้หมดเลย
ครับ ครับ อ๋อปนกัน
อืม
ค่ะ
ด้วยเพื่อที่จะเพิ่มคล้ายๆกับว่าเพิ่มของคุณค่าของอาหารของข้าวให้มันเพิ่มขึ้นไป
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าทานเดี่ยวๆคนอาจจะผู้สูงอายุอาจจะทานไม่ค่อยอาจจะไม่มีฟันนะลุง
ครับ ครับ
ค่ะ
<chuckles>
ไม่รู้
ค่ะ
เขาอาจจะ
มีใครเคยทานหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมมีใครเคยทานไหมเนี่ยที่นะฮะเคย
มีค่ะมี <laughs>
ผมเคยทานครับอย่างที่พี่เขาบอกเลยครับกรุบๆแล้วก็เขาจะทานคล้ายๆกับว่าเอามาทำเป็นทานกับข้าวเหนียวเหมือนกับว่าเป็น
ไหมเคยทานยัง ฮะ อืม ฮะ
หมูปิ้ง
หมูปิ้งอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
บางทีถ้าใครทำเพื่อสุขภาพเขาจะเอาเห็ดมาแปรรูปแล้วก็ทานกับเนี่ยแล้วก็เป็นเมนูข้าวเหนียวข้าวลืมผัวกับหมูหวานแต่หมูหวานน่ะทานทำจากเห็ด
ครับ ครับ อืม อืม
อันนี้คือ
ค่ะ
ครับ
มังสวิรัติอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็นำมาทานกัน
อืม เสียดายไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะถ้ามีให้คนโทรเข้ามาในโซเชียลมีเดียเคยมีการ
ครับ อา ใน Social Media
พูดเรื่องนี้ไหม
ถามเขาเหมือนกันว่าใครเคยทานข้าวลืมผัวใครเคยทานแล้วบ้างตอนนี้รออยู่ว่าเขาจะตอบมาว่ายังไง
อืม เหรอฮะ
ครับ
ในโซเชียลมีเดียเคยมีคนพูดเรื่องนี้ไหม
ครับ
คนทานมาแล้วเคยพูดยังไงบ้างไหมฮะคนที่เคยเอาไปทานนี่ครับ
ทานมาแล้วก็คือส่วนใหญ่ก็ที่นัดรับโทรศัพท์คือหาทานได้ยากมากมีจุดจำหน่ายน้อย
อ๋อครับ
ครับ
ค่ะก็ต้องเรียนผู้บริโภคว่าข้าวตัวเนี้ยค่ะมันปลูกได้ยากและได้ปีหนึ่งได้ปริมาณที่น้อย
อืม ครับ
ครับ
ค่ะทานแล้วติดใจทุกคนนะคะ
อืม ครับ
ติดใจทานแล้วคืออยากทานอีกอะ
ค่ะมัน มีความหอมความเหนียวความหนึบอยู่แล้วสามารถ
ครับ
อืม
ที่จะแปลเป็นทั้งอาหารคาวอาหารหวานได้
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญผสมกับสายพันธุ์อื่นได้ทุกสายพันธุ์และ
อืม
ว่าแต่มัน
ที่สำคัญกากใยไฟเบอร์เยอะด้วย
อ๋อฮะแต่
อืมแล้ว
ค่ะ
มันเป็นข้าวเหนียวใช่ไหมฮะไม่ใช่ข้าวสวยใช่ไหมข้าวสาก
ค่ะ เป็นข้าวเหนียวค่ะ
ครับแล้วอย่างงี้มูลค่าหรือว่าราคาของข้าวชนิดนี้นี่ราคาแพงไหมครับราคาสูงไหมครับ
อืม
ณปัจจุบันนี้นะคะปีนี้ค่ะราคาสูงมาก
อ๋อขาย
ค่ะ
เอาละฮะ
เป็นกิโลหรือว่าเป็นยังไงครับ
เนื่องจากปีที่แล้วอากาศมันร้อนมาก
อืม
ครับ
ค่ะร้อนมากแล้วข้าวพวกนี้ค่ะมันปลูกที่สูง ค่ะผลผลิตเราได้น้อย
อืมครับ
อืม
ค่ะราคาทำให้ราคาข้าวเปลือกเนี่ยสูงขึ้นมาเลยทำให้ราคาที่เราเอามาแปรรูปยิ่งสูงขึ้นไปอีกแบบนี้ค่ะแต่คิดว่าปีนี้ก็ขยายเกษตรกรนะคะส่งเสริมเกษตรกรทางเชียงใหม่เชียงรายเพิ่ม
ครับ อืมครับ
อืม
ค่ะที่มีเทือกเขาสูงแล้วก็เขตติดต่อกับทางชัยภูมิอย่างเช่นภูหลวงหรือว่า
อ๋อครับ
ที่เพชรบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่เป็นเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติของเราเนี่ยค่ะ
ครับครับราคาดีกว่าหอมมะลิไหม
ค่ะ ราคาดีกว่าเยอะค่ะเท่าหนึ่ง
โอ้
โอ้โฮ
แพงกว่าหอมมะลิอีกเหรอฮะเนี่ย
อืม
แพงกว่าค่ะแพงกว่า
แต่นานครั้งมันถึงจะปลูกได้มันต้อง
อ๋อ
ค่ะ
ใช้ครับ
ได้หาซื้อได้ที่ไหนล่ะฮะ
ก็ณปัจจุบันก็จะมีจำหน่ายที่ร้าน ศูนย์เป็นอาชีพ904
อืม
ค่ะร้านโอท็อป
อ๋อ
ครับ
พุทแคริมสวนริมเขาค่ะ
OTOP
อ๋อฮะ
อืม
ค่ะแล้วก็จะมีอาจจะมีลงที่ท็อปกับเดอะมอลล์
อืม
ครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่ามีงานตามงานโอทง
ฮะอืม
OTOP ตามเมืองทงเมืองทองมาก็มาขายเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็มีใช่ไหม อืม
ใช่ค่ะ
มีใครเคยกินหรือเปล่าไม่รู้ถ้ามีลองโทรเข้ามาบอกหน่อยแต่หายากเหมือนกันนะคน
ใครเคยกินอยากให้โทรเข้ามาพูดคุยกันนะครับ
เดี๋ยวต้องส่งไปให้
ครับ
ที่จะเคยทานเนี่ยฮะเห็นบอกว่าวันนี้เอามาวันหยุดนี้ใช่ไหมฮะช่วงวันหยุดนี้จะมากรุงเทพมาออกงานอาหารอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ
ทาน ใช่ตอนนี้ค่ะร้านอยู่ที่งานไทเทคค่ะเมืองทองธานี
ลองไปชิม
อ๋อมีงานเมืองทองธานี
อ๋อครับ
ค่ะ
ให้กินได้เลยใช่ไหมมีข้าวเหนียวส้มตำให้เรียบร้อย
กินได้เลย นี่ค่ะค่ะฝรั่งเขาก็สนใจกันเยอะค่ะ
หมูย่าง
อืม
ค่ะ
<laughs> ลาบส้มตำพร้อม เอาตัวไปอย่างเดียว
มีของกินเยอะแยะเลยค่ะงานเนี้ย
ฮะครับ
อ้อครับ
ค่ะ
ไปมาทำอะไรครับตอนนี้มาทำอะไรที่งานฮะงานอะไรนะ
ค่ะ นั่นก็มาเปิด ค่ะงานนี้เป็นงานไทเทคอะค่ะงาน
ไทเฟก
อ๋อไทย
อาหาร
นอกจากในชุมชนของชัยภูมิเนี่ยนอกจากมีข้าวลืมผัวแล้วมีอะไรที่เด่นๆอีกไหมครับ
ค่ะ มีค่ะมีหม่ำค่ะ
มีหม่ำ
หม่ำ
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 อ๋อฮะ
ค่ะ
อ๋ออะฮะ
หม่ำชัยภูมิอร่อยมากนะคะกินกับข้าวเหนียว
หม่ำชัยภูมิ
ลืมผัวนี่สุดยอด
โอ้โฮ <chuckles> ครับ
ครับ
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์นี้ถ้าใครที่อยากจะลองชิมนะแล้วก็ไปเดินงานไทเฟกที่เมืองทองนี่ก็ไปกันได้เลยนะครับ
ใช่ มีถึงวันไหนเนี่ย เออครับ
ค่ะ
ครับ
ครับเอาละครับ
มีใครเคยกินไหมเนี่ย
อา
ในโลกโซเชียลมีใครเคยกินไหม
ในเคย social นี่กำลังดูอยู่ไม่มีใค
ยังไม่มีใครเคยกินเลยใช่ไหม
รแสดงถึง น้อยคนนักที่จะอาจจะมีโอกาสได้ทาน
เออนะ นั่นงั้นลองไปลองที่เมืองทองดู
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับช่วง
ครับ
ค่ะ
วันหยุดนี่เอง
อืม
ค่ะ
อืมโอ้น่าสนใจเนาะ
มีถึงวันอาทิตย์ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ครับแต่ว่ามันดีจริงๆใช่ไหมเนี่ยเขามีคนถามผมก่อนเข้ารายการนะว่าจริงหรือเปล่า ลืมจริงหรือเปล่า
อืม
ลืมเหลือไว้ให้ทานด้วยค่ะ
นี่คุณสมบัติอย่างเช่น
ฮะ
ค่ะ
พวกข้าวซ้อมมือนี่เขาก็จะช่วยรักษาโรคเหน็บชงเหน็บชาอะไรอันนี้
ไอ้ตรงนั้นไม่เป็นไรไงฮะ
มีเหมือนกันไหมครับอันนี้มีเหมือนกันไหม
เปล่าเขามีแต่เขาถามว่า
มีเหมือนกันใช่ไหมครับ
กินแล้วว่าลืมจริงหรือเปล่า
<laughs> คงจะลืมอะนะครับ
รับประกันผลไหมฮะ
<chuckles>
<laughs> ก่อนเหรอ
ครับ
ค่ะ
ฮะรับประกันเลยใช่ไหมฮะกินแล้วลืมแน่นอน
ลืมเหลือไว้ให้กินด้วยกินคนเดียวหมด
อย่างงี้ถ้าผู้ชายกินก็ ลืมเมียเลยนะลืมไว้ให้ลูกๆเลยและ
ใช่
เออลืม
ภรรยาเลย
ค่ะ
ฮะ
ครับคือใครกินแล้วไม่อยากจะแบ่งคนอื่นอะพูดง่าย <chuckles> ๆครับ
ครับ แต่เขาบอกว่าได้ผลจริงหรือเปล่าชื่อนี้เออ
อา ครับ
<laughs> ได้ใช่ไหมเคยมีใครเอาไปกินแล้วบอกว่าได้ผลไหมฮะ
อืม
ก็ส่วนใหญ่นะคะลูกค้าก็จะเดินเวลาเดินผ่านบูธเวลาออกนัดออกงาน
ครับ ครับ
ก็จะมองเห็นชื่อข้าว
อืม
อา
ชื่อข้าวข้าวเหนียวลืมผัว
ครับ
แล้วก็มาเห็นโลโก้เป็นแบรนด์ของเรากินแล้วอารมณ์ดี
อืม อ๋อครับ
<laughs> ก็จะกลายเป็นแบบว่าเป็นเรื่องขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
อืม
อ๋อครับ
มาสร้างสีสันให้เรื่องกับเรื่องของข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคน ของการขายอา
ครับ
แล้วเป็นจุดขายจุดสนใจของลูกค้า
ครับ
ค่ะ
อืมครับก็คิดว่าเห็นบอกว่าฝรั่งก็ชอบเหรอฮะเมื่อ
อืม
ใช่ค่ะฝรั่งก็ชอบค่ะฝรั่งก็หัวเราะ
สักครู่บอก
<laughs> ข้าวเมืองไทยมีอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะชื่อ
เหรอ ครับ
ค่ะ
เออฝรั่งก็อยู่แถวหมู่บ้านชุมชนนั้นเยอะไหมฮะ
อืม
อ๋อแถวชุมชนของนัทเหรอคะไม่ค่อยเยอะค่ะฝรั่งแต่เผอิญนัทมาอยู่ที่งานไทเทคแล้วจะมีลูกค้าที่เป็นฝรั่งเนี่ยเยอะ
อืม อ๋อฝรั่งก็ไปดูอืมครับอืมเป็นไงฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ฟังแล้ว
ฟังแล้วก็ผมเคยทานแล้ว
ไปหากินที่ไหนนะอ๋อเคยแล้วเหรอ
ผมเคยทานแล้วแถวบ้านผมมีขายแต่แพงกล่องละ30อะนิดเดียวเองข้าวเหนียวหมูปิ้งอะแล้วก็มีข้าวในกล่อง
เหรอ ครับ
นิดเดียวเองนะลุงกินยังไม่อิ่มเลยอะกินยังไม่ทันจะลืมเลย
อืม 30 บาท
<chuckles> กินยังไม่ทันจะลืมเลยก็หมดแล้วนะครับ
หมดแล้วเออมันมีน้อยฮะอากาศร้อนโลกร้อนเลยปลูกได้น้อย
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ฮะ มีข้าวเหนียวใช่ไหมเป็นข้าวอะไรเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
อืมครับแต่เราทำเป็นอาหารสุขภาพด้วยใช่ไหมฮะเป็นข้าวงอก
ใช่ค่ะ มาทำใช่แล้วก็มาผสมในโจ๊กค่ะโจ๊กข้าวต้ม
ครับ
อ๋อ
งอกค่ะ
ฮะ
เอ๊ะเคยเห็นเขาเอาข้าวงอกเนี่ยไปทำน้
ค่ะ
น่าใช่เป็นน้ำก็มี
ำอันนี้เราสามารถไปทำน้ำข้าวกล้องงอกได้เหมือนกันไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ใครทำได้เหมือนกันด้วยใช่ไหมครับอ๋อ
ค่ะทำได้เหมือนกันค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ก็ถือว่าแปรรูปได้หลากหลายเลย
ครับ
ค่ะ
ครับที่สำคัญมีประโยชน์ด้วยมีประโยชน์มากเลย
อืมแต่ ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
อืมสารอะไรบ้างนะที่บอกว่ามีประโยชน์
อืม
ก็จะมีสารกาบ้าค่ะ
สาร GABA ครับ
ทานแล้วไม่ได้บ้านะคะบ้านี่เป็นสารบำรุงสมองทานแล้ว
<chuckles> ครับ
อ๋อฉลาด
ทำให้สมองผ่อนคลายไม่เครียด
อืมครับ
อืม
มีสารมีโอเมก้า3 6 9 ค่ะ
โอเมกาอา
อืม
มีสาร antioxidant สูง
เหมือน
ครับ
ครับ
ค่ะ
อืมอัน
อืม
แล้วก็ขายใยไฟเบอร์ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย
นี้เป็น
อืม
ครับ
ค่ะทานแล้วก็รู้สึกตัวเบาสบายอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเขาบอกว่า
ฮะ
ค่ะ
สาร GABA นี่มันมีมากกว่าข้าวกล้องธรรมดาถึง15เท่าเลยนะใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
ครับคุณ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ อืมถือว่าเป็นข้าวที่
อารมณ์ดี
ถ้าปลูกได้เยอะๆแล้วนี่สร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตให้กับเยอะๆนะส่งออกไปขายนี่ได้มูลค่าส่งเสริมเศรษฐกิจได้ดีทีเดียวเลยนะนี่แบบนี้
ครับ อืมครับ
ครับ
ค่ะ
แต่แพง
ตอนนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยทางต่างประเทศนะคะเขาก็สนใจข้าวตัวนี้เยอะแต่เขาสั่งมาเยอะมากเราไม่สามารถที่จะ
ผลิตให้เขาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ค่ะค่ะ
อืม
ที่ไหนฮะที่ไหนสนใจบ้างฮะ
อเมริกาค่ะ
โอ้
ค่ะก็จะมีติดต่อเข้ามามีอเมริกา
ครับ
ทางโซนยุโรปแบบนี้ค่ะเยอะค่ะค่ะ
ครับ อืม
ก็เลยคาดไว้ว่า ฤดูกาลนี้ที่จะมาถึงเนี่ยค่ะ
อืม
จะส่งเสริมเกษตรกรแต่เราก็ยังไม่กล้ารับปากกับทางตัวลูกค้านะคะว่าจะมีปริมาณมากพอที่จะส่งเขาได้ต่อเนื่องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าณปัจจุบันเนี้ยอากาศบ้านเราเปลี่ยนแปลงเยอะอากาศร้อนมาก
ครับ อืมครับ
อืม
ค่ะทำให้ผลผลิตทางด้านการเกษตรของเราเนี่ยมีผลกระทบทุกตัวค่ะ
เอ๊ะ
อืม
มีปริมาณที่น้อยลง
ครับคุณเนี่ยแล้วคุณนัทนรีเคยศึกษาไหมครับว่าเฮ้ยอย่างในเพื่อนบ้านของเรามีใครเขาปลูกข้าวแบบข้าวลืมผัวนี่ได้มั่งหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ในอาเซียนในแถบอาเซียนของเรา
แต่ตอนนี้นะคะนั่นอยู่ที่งานไทเฟกประเทศที่น่ากลัวอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยค่ะก็มีเขมร
ครับ โอ้
ปลูกอ่ะ
พม่า
ฮะ
ครับ
ลาว
ครับ
ค่ะมีข้าวหอมมะลิด้วยนะคะคุณภาพดีด้วย
อืม กลัวอะไรฮะที่น่ากลัว30ประเทศนี้
ค่ะ
ที่บอกว่าน่ากลัวนี่ยังไงฮะข้าง
คือเขาสามารถที่จะปลูกข้าวได้เหมือนคนไทยเลยค่ะ
อ๋อ
ๆอืมครับ
ค่ะแล้วความนุ่มความหอมรสชาติอะไรเหมือนกันเพราะว่าพื้นที่เราอยู่ใกล้เคียงกันอยู่ติดกันค่ะ
ครับ อืมฮะ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอะไรที่น่ากลัวถ้าเกิดเขาเปิดประเทศหรือเขาส่งเสริมกันเป็นจริงเป็นจัง
อืม
อืม
และที่สำคัญทางประเทศลาวนะคะเขาทำเกษตรอินทรีย์เยอะมากกว่าประเทศไทย
อ๋อ
ครับ
ประเทศไทยยังไม่ค่อยรู้สึกตื่นตัวในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะคะ
อืมครับ
ค่ะแต่ทางเพื่อนบ้านเราเขาตื่นตัวมากเลยนะคะแล้วพื้นที่ของเขามันยังเป็นพื้นที่ที่แบบยังสดยังใหม่อยู่ยังไม่ได้บอบช้ำเหมือนประเทศไทย
อ้อ คือทรัพยากรธรรมชาติ
การใช้เคมี
คุณภาพของเรื่องของดินน้ำอะไรของเขายังดีกว่าเราใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับอ๋อเขามีพร้อมกว่าเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะยังดีกว่าเรา
อืมอันนี้ก็ถือว่าเป็นน่ากลัวเลยนะเอ๊ะแล้วอย่างงี้เราจะหาทางออกกันยังไงดีเนี่ย <chuckles>
ก็ใช้เคมีกันเยอะดินน้ำก็
ครับ
ใช่
เสียหมด
ก็น่าคิดว่าจุดเริ่มต้นนะคะก็เริ่มต้นที่ผู้บริโภค ความรู้สึกของนั้นนะคะเริ่มต้นที่ผู้บริโภคให้ความสนใจใส่ใจที่จะทานผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้าปลอดสารพิษหรือสินค้าออร์แกนิก
ครับ
อืมครับ
นะคะเพื่อที่จะได้ส่งเสริมให้กับเกษตรกรเนี่ยหันมาปลูกตรงนี้ค่ะปลูกข้าวออร์แกนิก
อืม อืม ครับ
ค่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบมันเป็นวัฏจักรวงจรนะคะผู้บริโภคได้สุขภาพที่ดีชาวนาก็ได้ดำรงชีวิตที่ดีขึ้น
อืม ฮะ ครับ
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 และสุดท้ายบ้านเราแผ่นดินเราก็เหมือนกับว่าเราคืนชีวิตให้กับแผ่นดิน
อืมครับ
อืมครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้โฮเอาละครับ
ค่ะ
ไม่ต้องไปหาหมอ
ไม่ต้อง อา
ใช่ค่ะมันก็
ใช่ไหม
ครับ
จะเป็นวัฏจักรแบบนี้เลย
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
เอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณนัทมากเลยนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวใครที่จะไปก็ไปพบกับคุณนัทได้นะที่เมืองทองธานี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
ขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อืม
น่ากลัวจริงๆอย่างที่คุณนัทนรีว่าเพื่อนบ้านของเราเพราะลุงเชื่อไหมว่าเดี๋ยวเนี้ยทุเรียนเนี่ยเขาเอาไปทำพิซซากันด้วยนะ
ครับ เหรอ
เพื่อนบ้านเราเนี่ย
ครับ
เอาไปทำพิซซ่ากันแล้วแล้วขายดิบขายดีเลย
ยังไงก็ต้องอย่าลืมไปทานสักชาม
<laughs> อย่าลืมไปทานข้าวลืมผัวกัน
ใช่ไหม
ครับ
อืม
ครับนี่ก็เมืองทองธานีนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้ครับ
ครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะมีเรื่องสนุกกว่านี้อีก
เดี๋ยว ครับ ฮะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ
อืม ครับ